การเมืองประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพคำพวกนี้เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางตั้งแต่เหล่าแก๊งคนแก่พวกนี้เนี่ยปลดล็อกทางการเมืองในปีพ.ศ. สองห้าหกหนึ่งและเหล่าผู้ที่ถูกกดทับจากล้าบานเผ็ดกลางและมีอุดมการณ์อยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศจากความชิบหายที่พวกลุงลุงแก๊งนั้นนะได้สร้างเอาไว้ก็ออกมาสร้างความเปลี่ยนแปลงผ่านการแสดงออกทางความคิดเห็นรวมตัวชุมนุมประท้วงหรือแม้กระทั่งเข้าชื่อเพื่อเปลี่ยนแปลงกติกาของสังคมที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถออกมาระบายความอัดอั้นในใจไม่ใช่เพราะพวกเขาชอบรัฐบาลนี้แต่เพราะพวกเขาไม่สามารถทำได้ต่างหากครับ สวัสดีผู้ใฝ่รู้ใฝ่เห็นทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Homo stupus กับผมขาซอสครับ เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยหนึ่งในแฟรนไชส์อนิเมะขายของเล่นได้กลับมาเข้าร่องเข้ารอยโดยการปล่อยหนังโรงภาคที่แฟนๆรอกันตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นั่นคือ Mobile Suit Gundam Hathaway Flash ที่อิงจากนิยายชื่อเรื่องเดียวกันในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า โดยผู้ให้กำเนิดกันดั้มโทมิโนะโยชิยุกิครับพล็อตเรื่องโดยคร่าวๆคือพระเอกของเราฮาซาเวโนอาหลังจากโดนพ่อตบจนนิวไทแตกไปในภาคชา Counter Attack เวลาได้ผ่านไป สิบสอง ปีแต่เขาก็ยัง move on จากเด็กสาวที่เขาเจอในสงคราม Quest พารายาไม่ได้รวมไปถึงเห็นความล้มเหลวในการบริหารของรัฐบาลสหพันธ์โลกนั่นเป็นเหตุที่ทำให้เขาเห็นด้วยกับชาที่ต้องการจะไล่มนุษย์ทั้งหมดให้ออกไปจากโลกแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยกับประเพณีของซีออนที่ชอบประกาศสงครามและเอาของใหญ่ๆไปทุ่มใส่โลกเขาจึงเลือกที่จะเข้าร่วมกับกลุ่มก่อการร้ายต่อต้านสหพันธ์มาฟตี้ครับสาระสำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนอกจากซันไลท์จะออกบอกแฟนๆว่ากูทำ ซี จี ให้ออกมาดูไม่แย่ก็เป็นนะยังสื่อถึงปัญหาต่างๆของสังคมอีกด้วยโดยเฉพาะเรื่องความเหลื่อมล้ำครับและหนึ่งในสิ่งที่สะท้อนประเด็นนี้ก็คือฉากของเรื่องในภาพยนตร์นี้ที่มีฉากส่วนใหญ่เป็นเมืองดาวาวเมืองที่มีประชากรมากเป็นอันดับสามของฟิลิปปินส์และจากการสำรวจข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้เนี่ยฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำทางรายได้สูงเป็นอันดับที่ สามสิบแปด ของโลกและเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียครับตั้งแต่เริ่มเรื่องมาเนี่ยเราจะเห็นพวกคนมีกระตังโดยสารยานสุดหรูที่ต้องมีเส้นสายถึงจะขึ้นได้พอเครื่องลงจอดมาก็อยู่ในสนามบินหรูหราที่มีเครื่องดื่มบริการแถมรัฐบาลสหพันธ์ยังจัดห้องสวีทให้พักไม่จำกัดเวลาแถมบัตรที่รูดจ่ายได้ไม่จำกัดวงเงินอีกต่างหากแต่ในเมืองดาวาวเดียวกันนี่เองเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ที่ดูไม่ต่างไปจากเมืองของประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคคริสตศักราชสักเท่าไหร่เรียกได้ว่าแม้เวลาจะผ่านไปกว่าร้อยปีรัฐบาลสหพันธ์ก็ยังไม่ได้ใส่ใจใยดีกับเรื่องความเหลื่อมล้ำของทรัพย์สินสักเท่าไหร่นี่ขนาดเป็นแค่บนโลกนะยังไม่ได้รวมกับโคโลนีในอวกาศเลยพูดถึงอวกาศก็ต้องพูดถึงเหล่า Space Noid หรือคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในอวกาศด้วยข้ออ้างของสหพันธ์ในการปกป้องสิ่งแวดล้อมจึงไล่คนจากโลกให้ไปอยู่บนอวกาศให้หมดดังนั้นคนที่จะอยู่บนโลกต่อเนี่ยจึงต้องมีใบอนุญาตครับแต่ก็เพราะแบบนั้นเนี่ยแหละคนที่อยู่บนโลกส่วนใหญ่ก็เลยมีแต่พวกที่รวยจัดๆเส้นสายดีๆถ้าไม่อย่างนั้นก็เป็นพวกหาเช้ากินค่ำที่ไม่มีปัญญาจะย้ายไปไหนตั้งแต่ก่อนสร้างโคโลนีและแน่นอนครับใบอนุญาตไม่ตกมาถึงพวกเขาหรอกครับทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ยต้องดิ้นรนเป็นพิเศษเพื่อหาเงินไม่ให้ตัวเองถูกไล่ออกจากบ้านเนี่ย และก็แน่นอน พวกคนใหญ่คนโตในรัฐบาลสหพันธ์โลกก็คงไม่ค่อยอยากให้โลกที่เปรียบเสมือนแดนสวรรค์ของคนมีเงินเหม็นสาบคนจนเท่าไหร่ พวกเขาเลยจัดตั้งองค์กรที่มีหน้าที่ในการไล่เช็คประชาชน เรียกว่า Manhunter งานของพวกเขาก็ตามชื่อครับ นั่นคือการไล่ล่าพวกที่อยู่บนโลกโดยไม่มีใบอนุญาตให้ได้ ไม่ว่าจะต้องทำยังไงก็ตาม เขาได้รับอนุญาตให้ใช้ความรุนแรงได้ มิหนำซ้ำยังมีเจกันให้ใช้อีก เรียกได้ว่าพวกนี้ทำตัวเป็นมาเฟียถูกกฎหมายกันเลยทีเดียวและทุกอย่างที่กล่าวมาข้างต้นก็นำมาถึงฉากฉากนี้ครับ ฉากที่ผมคิดว่ามีความสำคัญสุดในเรื่องนี้ การพูดคุยสั้นๆระหว่าง Hathaway ชายผู้เกิดในครอบครัวข้าราชการทหารและได้เรียนรู้อุดมการณ์ทางการเมืองผ่านการพบปะกับผู้คนระดับสูงในสงคราม และชายขับแท็กซี่ที่หาเช้ากินค่ำคนหนึ่ง สนทนาเริ่มขึ้นด้วยคุณลุงขับรถเปิดประเด็นเรื่อง Manhunter เขาบ่นว่าทำไมมัฟตี้ไม่ปราบพวกนี้ให้หมดหมดไปสักที Hathaway ที่นั่งอยู่ด้านหลังก็ตอบไปแบบส่งๆ ต่อจากนี้คือจุดสำคัญครับคุณลุงขับรถบอกว่ามัฟตี้เนี่ยเป็นปัญญาชนเกินไป มีการศึกษามากเกินไป ไอ้เรื่องที่ทำให้คนทั้งหมดไปอยู่บนอวกาศนะเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ไอ้คนที่ลุงนินทา มันลูกค้าลุงไง เขาก็สวนดิว่าแผนของเขาอะไม่ใช่แค่เรื่องระยะสั้น มันเป็นแผนระยะยาวระดับพันปีเลยนะเว้ย ถ้าไม่รีบย้ายออกจากโลกตอนนี้สิ่งแวดล้อมจะเสียหายมากขึ้นเท่าไหร่อีกไม่รู้ พร้อมยกตัวอย่างว่าที่ดาวเองก็จับปลาได้น้อยลงนี่ ลุงก็หัวเราะตอบ พร้อมตอบว่าปลาพวกนั้นก็พอกินนี่หว่าไอ้มัฟตี้นี่คงเวลาว่างเหลือเยอะเนอะ ถึงมีเวลามานั่งคิดเรื่องอีกพันปีข้างหน้าเนี่ย ตัวเขาเองแค่หาเงินเอาใบอนุญาตมาก็หมดวันแล้ว แค่คิดถึงวันมะรืนยังทำไม่ได้เลย จากนั้นก็ทิ้งให้ Hathaway จมกับกองความคิดว่าสิ่งที่ตนทำลงไปนั้นน่ะ ผิดอย่างนั้นเหรอ ผมดูฉากนี้แล้วชวนให้นึกถึงสังคมการเมืองในปัจจุบันจังเลยครับ เรามีรัฐบาลที่ไม่สนความเป็นอยู่ของประชาชนเท่าไหร่ เรามีชนชั้นกลางที่ตาสว่างและออกมาเรียกร้องความเปลี่ยนแปลง และเราก็มีชนชั้นล่างที่แม้แต่จะออกมาเรียกร้องสิทธิของตัวเองก็ไม่ได้ มิเช่นนั้นพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่มีข้าวกินเนี่ย รวมไปถึงคำถามสำคัญที่ผมอยากจะถาม Hathaway และทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ครับ เราจะไล่รัฐบาลนี้ไปทำไมกัน ผมเชื่อว่าคำตอบที่เราจะได้จากคำถามนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคนตอบอยู่ส่วนไหนของพีระมิดความเหลื่อมล้ำ ถ้าเราไปถามนักเรียนนักศึกษาหรือชนชั้นกลาง Gen Y เขาก็น่าจะตอบว่าเพราะรัฐบาลนี้เป็นเผด็จการ ตรวจสอบไม่ได้ ทำลายสิ่งแวดล้อม เรามาเรียกร้องประชาธิปไตยเพื่อให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แต่ถ้าเปลี่ยนไปถามลุงๆป้าๆตามม็อบที่มีโอกาสสูงว่าเคยจะเป็นเสื้อแดงเนี่ยคำตอบที่ได้คงจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่จะเน้นหนักไปทางเรื่องของเศรษฐกิจและความเป็นอยู่มากกว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้คำตอบของคนสองกลุ่มนี้แตกต่างกันครับ ถ้าเราหยิบบริบทของจักรวาลกันดั้มมาใช้ จะได้คำตอบว่าเพราะพวกคนหนุ่มสาวพวกนี้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษามากกว่าหรือเปล่า ก็ใช่ครับ แต่นั่นก็ไม่ใช่คำตอบทั้งหมด ตรงนี้เราต้องเข้าใจประวัติศาสตร์การเมืองไทยในช่วงปี สองห้าสี่สี่ นั่นก็คือยุคของลุงโทนี่นั่นเองครับ หลังจากวิกฤตต้มยำกุ้งในช่วงปี สี่สิบ แน่นอนว่าเศรษฐกิจโดยภาพรวมย่อมไม่ดีอยู่แล้ว และคนที่มากอบกู้นั่นก็คือ ลุงทักกี้ของเรานี่เอง ด้วยนโยบายที่แปลกใหม่หลายอย่างทำให้คนจนที่ถูก rebranding ใหม่เป็นชนชั้นรากหญ้าสามารถลืมตาอ้าปากได้ และสามารถเลื่อนฐานะเกิดเป็นชนชั้นใหม่ เรียกว่าชนชั้นกลางล่างครับ ด้วยเหตุนี้กลุ่มคนที่ได้โอกาสเติบโตทางเศรษฐกิจ จึงเรียนรู้ว่าประชาธิปไตยสามารถทำให้พวกเขามีกินมีใช้ โดยอาจจะลืมเรื่องอื่นๆที่อุดมการณ์ประชาธิปไตยให้ความสำคัญ อย่างเช่นสิทธิมนุษยชน รายละเอียดจริงๆมีมากกว่านี้ครับ ไว้โอกาสถัดไปผมจะมาพูดให้ฟังครับด้วยปัจจัยนี้คนกลุ่มนี้อาจจะเห็นด้วยกับการไล่นายกสมอง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ เห็นด้วยกับการแก้การผูกขาดของเจ้าสัว แต่ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจะเห็นด้วยกับสิทธิเสรีทางเพศ นโยบายสิ่งแวดล้อมที่รัดกุม หรือเรื่องที่สสเอาประเด็นราคา เพย์ ห้า แพงเข้าสภา อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยการที่คนสองกลุ่มนี้มีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นผ่านการชุมนุมทางการเมืองต่างๆเนี่ยสิ่งที่ผมพูดอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้ แต่จนถึงตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้พูดถึงคนกลุ่มนึงนั่นคือคนต้องหาเช้ากินค่ำจริงๆ พวกเขาคือกลุ่มคนที่ถูกข้อจำกัดทางเศรษฐกิจกดดันไว้ไม่ให้สามารถแสดงออกทางการเมืองได้ ทำไมนะหรอ คุณจำเรื่องค่าเสียโอกาสที่เคยเรียนในวิชาสังคมได้ไหมครับ นั่นแหละครับ คนจนเหล่านี้เนี่ยต้องตัดสินใจเลือกระหว่างการทำงานเพื่อให้มีข้าวเย็นกินวันนี้ กับการออกไปไล่รัฐบาลที่ไล่ยังไงก็ไม่ไป แน่นอนว่าสำหรับพวกเขาเนี่ยปากท้องต้องมาก่อน นอกจากนี้ด้วยความขาดแคลนทุนทรัพย์ทำให้การเข้าถึงข้อมูลและช่องทางการแสดงออกต่างๆของพวกเขาน้อยลงไปด้วย ถ้าเป็นชนชั้นกลางที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตอย่างพวกเราก็คงสามารถได้วงการได้ด้วยการเข้านกฟ้าหาแฮชแท็กประจำวัน แล้วก็เข้าไประบายความโกรธกับรัฐบาล แต่นี่เป็นสิ่งที่คนจนไม่สามารถเข้าถึงได้ เช่นเดียวกับข้อมูลข่าวสารที่มีอยู่เต็มไปหมดบนเน็ต แต่หายากชิบหายถ้าเน็ตไม่มีเนี่ย ขณะเดียวกันชนชั้นกลางผู้พอมีอันจะกินก็ช่างสร้างสรรค์หาวิธีการชุมนุมแบบใหม่ๆ ไม่ว่าจะแฟลชม็อบรีบไปรีบกลับ แต่งเพลงด่ารัฐบาล เอาเป็ดยางมาลงถนน ล่าสุดก็ขับรถชุมนุม เกรียนสมชื่อจริงๆบกเนี่ย ตัวฮาซาเวเองก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยต่างจากการเมืองไทยเท่าไหร่ โลกของเขาถูกปกครองด้วยรัฐบาลที่กองทัพมีอำนาจสูง และจากบทเรียนในอดีตเนี่ยสันติวิธีที่ไม่มีคนหนุนอยู่เบื้องหลังเนี่ยมักจะจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ และนี่ก็เป็นสาเหตุเองที่ทำให้เขาเลือกใช้อีกหนึ่งวิธียอดนิยมในการต่อต้านรัฐบาล การก่อการร้าย ถึงอย่างนั้นเขาก็ต้องตัดสินใจว่าเขาจะสู้เพื่ออะไรกันแน่ ผู้คนเห็นด้วยกับวิธีการของเขาไหม วิธีการของเขาสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการกระทำนั้นยอมรับได้หรือไม่ และที่สำคัญที่สุด และสิ่งที่เขาต่อสู้มาให้ได้มาเนี่ย ผู้คนส่วนใหญ่ต้องการสิ่งนั้นจริงๆหรอ Don't stop asking ครับ